ปูละอันดับแรกปลากุ้ง
กระโดดลงดิ่ง
หอยกับพ่อมีเนี่ยอยู่
เฮ้ย
ต้องเอาน้ำใส่ยังไง
แมนแมน ใส่
พอลงรถพอลงรถ
ใส่น้ำนะ แกลงมาสิ
บ่ใส่ดอกใส่มันเลี้ยงยาก
อืม เดี๋ยวค่อยไปล้างทีหลัง ครับผมเนี่ยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตาภารมาอีกแล้ว หาอยู่หากินด้วยเราครับ คนมักหาอยู่หากิน กับตาเสกคือเก่ามาดักกุ้งมื้อนี้ ว่าจะตีปลานิลนำ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
แปดเก้าหก
มองเป็นเจ้ายากมันก็ เอาลงเห็นหยัง
ผมใช้เหยื่อเลย
เพราะว่าตอนยามก็สิเด็กแน่เด้อบัดนี้ ตอนยามก็สิมืดประมาณประมาณทุ่ม หกโมงกว่า เอาตัวหลุดลงไป โอ้โห ฮะ หลุดเหรอ
รอพี่อยู่หรือเปล่า
ไว้ตื่นเถอะว่าเอาลงไปลึกๆนะ
มันบ่ตื่นเล่นมันค่อยๆยุบเล่น
กันยังว่าเนาะเออเอาไปจังซั่นล่ะ
หลังแรกครับ
ดึงมา
เบิ่งครับหลังแรก
หลังแรกหลังแรก มันบ่มันก็เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ มีบ่ล่ะ โอ้
พ่อพ่อได้อยู่ครับน้อยๆน้อย
พอได้ปนพอได้ปนได้แจ่วนี่ล่ะ พี่น้องเอามาเบิ่งมาเบิ่ง
พ่อได้เล็กน้อยครับ พ่อได้เล็กน้อยอยู่พี่น้อง
พอได้แจ่วอยู่ดอก
อืม หลังแรกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ
เออโอ้ วันนี้ก็ได้แจ่วหนึงหมดละ
ไกลๆมันเก้านี่แหละครับว่าไกลหรอกหากินไกลๆ
มาคือเก่าติ โอ้หลังนี้คือปลาไหลเลย
หมานนะครับ
โอ้มัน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 
แต่เจ้าเอินว่าหมานแบบนี้ครับ
มันปูมันปลามันกุ้งโอ้ ตรงต้นเลยเนี่ย
สำลักสำหรับบักหอยบ่เอาได้ครับบักหอย
อีหยังละตรงต้น
หอยหอย หอยกับหอยบ่เอาได้ครับ
ห้อยวะ
อ่าเบิ้งจากหูว่าต้นต้นคือหยังครับ
เดี๋ยวติเทให้เบิ่งดิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวที่ให้เบิ่งครับ
อ่าเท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 มาพี่น้องเบิ่ง
อ่าครับเทครับเท
นี่แหละครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยเลิกงานมากันมาหาอยู่หากินนี่ละ กุ้งปลาไปสละ
อุ้ยโตกระโดดกระโดด
โอ้เดี๋ยวเด้อมันตกมันออก
อ่าหยิบเลยหยิบตัวตัวนี้ครับ
เอาเอา
ลูกมาถือ นะครับผม หลังสาม
โอ้
หลังสามครับ
เด็กก้อยแล้วละพี่น้องเอ้ย บินกันมาเลย มีบ่ล่ะ
มีมีมีได้ หลังที่
พอได้ อยู่ได้กิน
จะว่าพุ่นหลายหลัง
โอ้กุ้ง
หลุด
หลุดนะ
หลุดด้วย
เอาหลุดนะ
เอาไหมเอาไหม นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้
อืมอืม ดูดูหน่อยดูหน่อย
เอา
ครับผม
ลงดิลงดิ
หลังซีครับ
กุ้งกุ้งกุ้งล้วนๆกุ้งล้วนๆเลย
นี่หลังที่หาเลยเนาะ
แน่น
หลังหาครับ ปึ๊บ ตีตัก
โอ้
ยักขยัก
ปลาเยอะ
โอ้ย
ทั้งปลาทั้งกุ้งนั่นแหละเอา
ครับ
ใส่ กระถางเดี๋ยวดิ
ครับ
ตึ๊ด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 โอ้โห
พอหมานอยู่ กระโดดนี้ก็มี ครับผม ลุกมา
อ่า
นี่ครับ
อือหืออือหือ กุ้งล้วนๆ
นี่ครับ
เทเลยครับเทเลยครับ ปูละอันดับแรกปลากุ้ง
กระโดดลงดิ่ง
หอยกับพ่อมีเนี่ยอยู่
เว้ย
ต้องเอาน้ำใส่ยังไง
แมนแมน ใส่
พอลงรถพอลงรถ
ใส่น้ำนะ แค่ลงมาสิ
บ่ใส่ดอกใส่มันเลี้ยงยาก
อืม เดี๋ยวค่อยไปล้างทีหลัง ครับผมเนี่ยครับ
มาครับมาเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินคือเก่าครับเนี่ย เอากุ้งไปก้อยเด้อพี่น้อง
บ่ต้องถ่ายมา
มีแต่ตัวงามๆเลย
ต้องถ่ายกันมาทีเนี้ย บ่ต้องถ่ายกันมาถ่ายกันนะ
เออมีปลานิลตัวหนึ่ง อ่านี่ครับ สรุปผลงาน ก็ได้อยู่ได้กิน ไปกับหนุ่มเสกเออหนุ่มเสกรอบรอรูปรอรูปรออีกแล้วไอ้ไอ้ไอ้
ครับผมนี่ครับ ครับตามนี้ละ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาภาร channel ให้เด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ